สนับสนุนโดย Hilux Revo GR Sport ใหม่
Your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
เป็นคือลางสังหรณ์เมื่อตอนที่เขาเข้ามา มีหัวใจของน้องจนชา ก็ย้านว่าอายลืมบ่ลง คนที่อายเคยฮัก คนที่อายเคยแพงเคยเบิ่งแยงกลับมาแสดงความเป็นเจ้าของ เขาส่งสายตาเว้าวอนน้องก็ถอนหายใจบ่เศร้า หรือมื้อนี้ต้องเสียอายให้เขาคนนั้น น้องสิตายคันว่าอายกลับไปกินของเก่า คนที่เศร้า ก็คือน้องที่เห็น ตำตา คงสิหากันหลาย อายเลยบ่หัวซาสิทธิ์น้องแค่กลืนน้ำตาเมื่อแทงกล่าวคำอำลาส่งอายให้เขา สิทธิ์น้องแค่กลืนน้ำตาเมื่อแทงกล่าวคำอำลาส่งอายให้เขา
โอ้โฮสวัสดีคร
โอ้โห
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
ั บ
ส่งอ้ายให้เขาชื่อ
ะ
นี่
เพลงเลย อยากรู้ชื่อเพลงก่อนเลย
<chuckles> ชื่อเพลงอะไรครับเพลงเมื่อสักครู่
ตำตาค่ะ
ตำตา
ตำตาแนะนำตัวเองหน่อยเลย
เชิญเลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ น้องขิมเบญญาค่ะ ศิลปินจากค่ายอะไรมิวสิกค่ะ
นี
อื่ม
สวยขึ้นนะ
สวย
สวยขึ้นสวยขึ้นเป็นไงบ้างครับวันนี้มาเมาท์ข่าวเช้า
สวย สวยขึ้นไม่ดีนะ
ทำไมฮะ
ถ้าฟังสวยขึ้นแล้วน้องขาดความมั่นใจ
<chuckles> สวยขึ้นเรื่อยๆ
แสดงว่าแต่ก่อนไม่สวยเออ
สวยขึ้นเรื่อยๆสวยขึ้นเรื่อยๆไปทำอะไรมาเปล่า
<laughs> อ่า ก็มีบ้างค่ะ
ดูแลตัวเอง
สะสมประสบการณ์ตัวเองมาแล้วก็ดูแลตัวเองเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อืมนี่ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยที่ปล่อยมาตำตาเพลงนี้เห็นบอกว่ากระแสตอนนี้
ค่ะ
feedback ดีมากๆเลยใช่ไหมครับ
ก็ค่อนข้างที่จะตอบรับดีค่ะแฟนคลับชอบค่ะ
อืม อืม
อืม
แล้วก็ ใครเป็นคนเรียบเรียงให้
ครับ
อาจารย์มาโนชคำสิงห์ค่ะ
เป็นคนดูแลเพลงนี้ให้
อ่าแล้วก็
เป็นคนดูแลให้เป็นคนเรียบเรียง arrange เพลง
อ่า
อื
ให้เนาะ
ใช่ค่ะ
ม นี่
แต่เนื้อหาดีนะเนื้อหาบอกความหมายว่า
ค่ะ ก็แฟนเรากลับไปคบกับแฟนเก่าเขา
ไปเจอคนเก่า
ใช
ใช่
แล้วก็ดีก่ว่าไง
ค่ะ
แล้ว
ขาดแฟนเก่าลุก <laughs>
ตำตาเลย
<laughs>
เสียใจอะไรประมาณนี้
นี่เห็นมีนี่ๆๆ
ค่ะ
FC มากันเยอะแยะเลยนี
มี FC ด้วยมี FC เนี่ยกล้อง่ผ่านไปไม่ได้หรอกเพราะว่าอยู่หลังกล้อง
<laughs> เวลาไปแบบเล่นคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเนี่ยกระแสตอบรับจากแฟนๆเนี่ยให้กำลังใจมาเป็นยังไงบ้างครับเยอะมากมาย
<laughs> ก็ตามไปทุกที่
ครับ
แบบที่ขิมไปก็อยู่ไหนดูเห็นป้ายแล้วนะเดี๋ยวตามไปนะอะไรประมาณเนี้ยก็คือก็เป็นกำลังใจที่ดีค่ะขอบคุณมากที่คอยให้กำลังใจขิมนะคะ
อืม
แต่ที่ผมชอบเลยส่วน
ค่ะ
คือ
ตัวนะ พลังเสียง
อืม
นี่แหละเขาบอกนักร้องลูกทุ่งอีสานเนี่ย
ครับ
ยังมีเพชรงามๆอีกเยอะ
ใช่แล้ว
ไม่จำเป็นต้องเป็นเบอร์ดังๆ
อืม
ต้องเป็น ไอไหนู่นอะไรอย่างนี้ไม่
อ
อ
นี่
ื
ื
ม
มันก็ต้องมีเนี่ยนักร้องลูกทุ่งมีมากมายเลย
ม ค่ะ
นัก
มากมาย
อ
ร้องลูกทุ่งอีสาน
สร้างสรรค์ผลงานดีๆ
า
อินดี้อ๋อมีบทผลงานดีๆกินใจโดนใจ
แบบเนี้ย ใช่
เนาะแล้วพลังเสียงนี่ล้นเหลือเลย
อ๋อ
ล้นจริงอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
พอยืนฟังอยู่ก็อินไปด้วย
และถ่ายทอดออกมานี่ให้ดูมิวสิกด้วยนี่ๆๆๆมีเปิด MV ให้คุณผู้ชมดูด้วย ถ้าเกิดว่าอยากจะไปดู MV ของน้องขิมนี่ดูได้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างครับ
ค่ะทางช่องยูทูบอะไรมิวสิก ARAIMUSIC ค่ะ
นี่ขึ้นหน้าจอให้เรียบร้อยนะครับ
นี่ติดต่องาน
ติดต่องานด้วย
ถ้าติดต่องาน
ติดต่องานผ่านขิมได้เลยค่ะ0968858945ค่ะ
นี
แล้วก็ 062
่
อา
689 6669 โทรมาได้เลยอยากจะเรียกใช้ไปประดับเกียรติในประดับเกียรติใน
66ใช่ใช่ค่ะ อา
ใช
งานบวช่งานแต่งงานโกนจุกงานผมไป
อา อ๋อใช
ได้ทุกงาน <laughs>
จะไปใน
่
งานเลี้ยงงานวัดงาน
ทุกๆงานอะเนาะ
ร้านผับเทคไปได้หมดน้องสามารถจะแปลสภาพตามสถานที่ต่างนั้นได้เลย
อา ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ขออย่างเดียวยกหู
อืม
ยกหูมาค่ะพร้อมไปป่วนแน่นอน <laughs>
มาคุยกันว่าจะเอาเป็นยังไงคุณภาพไม่ต้องกลัวรับรองว่าจะประทับใจจริงๆ
<laughs> ใช่แล้วนะครับท้ายที่สุดนี้ให้น้องขิมฝากดีกว่าอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษบ้างผ่านทางรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งเลยครับ
ก็ขอขอบคุณเบื้องหลังนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณ
อืม
ตัวเองด้วยที่ ให้โอกาสตัวเองมาถึงจุดนี้ได้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ วงการบันเทิงนะคะที่ให้โอกาสขิมได้มายืนอยู่ตรงนี้เพราะขิมก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากมายแต่ว่าขิมมีใจรักที่จะทำเพลงก็ฝากสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกคนที่คอย support ขิมนะคะขอบคุณมากๆค่ะฝาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ผลงานด้วย
ครับ
ครับ
ค่ะ
ทางช่องเราก็มีกำลังใจให้เหมือนกัน
เชิญที่ไหนครับ นี่
ว้าว
นะครับเป็นของที่ระลึกจากททบ 5 ของเราครับเมื่อไหร่ที่เปิดดูก็จะนึกถึงพวกเราเลยแหละรีวิวเลยเขาไปรีวิวกันเต็มเลยนะ
อุ๊ย อุ๊ยเดี๋ยวทำมั่งเดี๋ยวทำมั่ง
<laughs> ไปดูซิว่าข้างในคืออะไรนะครับคือเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งขอเป็นกำลังใจให้ด้วยในทุกๆเส้นทางการทำงานของน้องขิมให้ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะขอบคุณ
นี่
แล้วเดี๋ยวไว้มามิดไนท์เนาะ
ค่ะ
ใช่แล้วครับ
ได้
วันนี้หมด
ขอบคุณด้วยครับผู้สนับสนุนของเรานะครับกับ Hilux Revo GR Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition Gogo on My จากธรรมชาติสู่ชีวาคุณครับ
ขอบคุณน้องขิมแล้วก็ขอบคุณน้องแคทด้วย
ใช่แล้ว Cat Organize
วันนี้ที่อุตส่าห์มา Present นิสิตเซรั่มหน้านุ่มดูใส ใครๆก็ทัก รวมไปถึงเสื้อสวยๆ จากจอยสตูดิโอครับผม
วันนี้ครบถ้วนนะครับ วันนี้เราทั้ง 3 คนพร้อมทีมงานเมาส์ข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สัปดาห์หน้ากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ